สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้รีวิวมีดตัดยางงานมาเลเซียนะครับ นี่นะครับยี่ห้อสองศูนย์สองศูนย์นะครับ ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่ห้อสองศูนย์สองศูนย์นะครับ เป็นงานจากรัฐมาลากานะครับรัฐมาลากามาเลเซียนะครับ แบรนด์สองศูนย์สองศูนย์นะครับ เป็น Made in มาเลเซียงานมาลากานะครับ ใช้เหล็กดีนะครับใช้เหล็กดำนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้นะครับ เวลาทำงานก็ไม่เจ็บมือนะครับ นี่นะครับเป็นด้ามไม้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝักให้ดูนะครับ ลักษณะมีดก็เป็นเม็ดทรงแบบนี้นะครับ นี่ ร่องร่องก็ร่องเจ็ดสิบห้านะครับ นี่เป็นของใหม่นะครับไม่ใช่มือสองนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับ งานสองศูนย์สองศูนย์ของมาเลเซียนะครับ ก็ ซื้อมาก็สามารถ รับให้คมได้เลยนะครับเพราะมันทำให้บางอยู่แล้วนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดกรีดยางงานของมาลากาด้ามไม้นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดกรีดยาง น้ำหนักก็พอดีนะครับน้ำหนักนะครับ ร่องก็ ตอนนี้ร่องเจ็ดสิบห้านะครับ เขาจะนิยมร่องเจ็ดสิบห้านะครับ นี่นะครับมีดกรีดยางด้ามไม้งานสองศูนย์สองศูนย์ คมนะครับใช้เหล็กดีนะครับส่วนมาก ส่วนมากทางประเทศมาเลเซียสินค้าแบบนี้เขาจะใช้เหล็กดีนะครับ นี่นะครับ งานสองศูนย์สองศูนย์นะครับ นี่นะครับเป็นงานมะละการัฐมะละกามาเลเซียนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขียนว่า เห็นว่ามาลากานะครับ นี่นะครับ ใครสนใจจะเอาไปใช้งานก็ สามารถติดต่อกับผมได้นะครับ มีดออกมาก็สามารถเหลา รับก็เอาไปตัดยางได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อทักแชท ทักแชทติดต่อผมได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับรีบๆหน่อยนะครับของใกล้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ มีดกรีดยางสองศูนย์สองศูนย์ งานรัฐมาละกามาเลเซียนะครับ ของมีพร้อมส่งครับ ใครสนใจก็ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับของใกล้หมดแล้วนะครับ ของจะมาเป็นรอบๆนะครับนี่ครับ งานสองศูนย์สองศูนย์นะครับ นี่นะครับเขียนว่ารัฐมาลากานะครับ สินค้าผลิตในรัฐมาลากานะครับ ใช้เหล็กดีนะครับ ได้เล่มนี้ก็ตัดยางไม่เบื่อเลยนะครับ สามารถตัดทีก็เป็นพันเป็นพันพันต้นนะครับ นี่ครับด้ามไม้นะครับจะได้ไม่เจ็บมือนะครับ เวลากรีดยางจะได้ไม่เจ็บมือ ใช้เหล็กดี คมนาน นี่นะครับ ใครสนใจก็โทรเบอร์ผมได้เลยนะครับ ผมจะใส่เบอร์โทรใต้คอมเมนต์นะครับ ครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ